สวัสดีครับ อยู่กับผม JAMES THAIFLUTE นะครับขลุ่ยไทยสไตล์ครูเจมส์วันนี้อยู่ในช่วงของ JAMES THAIFLUTE รีวิว วันนี้มีขลุ่ยมารีวิวแถม ให้ดูใกล้ๆก่อน สวยมากนะครับ เป็นขลุ่ยไม้ไผ่ ถ้าเพื่อนๆได้ฟังราคาของขลุ่ยเหล่านี้ จะต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย สวยงามมากนะครับ ขลุ่ยไม้ไผ่ที่ผมได้มาเนี่ยได้มาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่พระนครคีรีหรือว่าเขาวังนั่นเอง ซึ่ง ที่พระนครคีรีเนี่ยเขาจะมีร้านขายของฝาก อันนี้ผมไม่ได้นำมาขายนะครับ ซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองนะครับ ที่เขาวังเนี่ยเขาจะมีร้านขายของฝาก ซึ่ง ทำขลุ่ยทำแคนทำโหวตขาย ผมก็เลยไปเลือกซื้อมา ตอนแรกก็ เห็นหน้าตามันสวยดีก็เลย ลองหยิบขึ้นมาเป่า ปรากฏว่า ไม่ได้สวยเฉพาะหน้าตาเสียงดีมากอีกด้วยนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยจับต้องได้ เพราะว่าราคา 30 บาทเท่านั้นเอง
30 บาทเท่านั้นเอง
ปกติเท่าที่ผมเคยเห็นขลุ่ยในลักษณะนี้นะครับ หรือเขาเรียกว่าขลุ่ยพลน่ะ ในแต่ละจังหวัดจะมีขลุ่ยแบบเนี้ย ทำขึ้นมาเพื่อขายตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ อย่างเช่นที่ บุรีรัมย์เนี่ยผมเคยซื้อที่เขาพนมรุ้งก็จะมีแบบนี้ แต่ว่าราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ อย่างที่บุรีรัมย์เนี่ยรู้สึกว่าจะเราละประมาณ60ถึง100 บาท บางที่ก็120ถือว่าแพงมากนะครับ แต่ว่าที่เพชรบุรีเนี่ยเราละ30 บาท แล้วที่สำคัญก็คือสามารถเป่าได้จริงๆ พอดีผมไปคัดมาทั้งหมด ประมาณ 15 เรา แต่ว่าแจกนักเรียนไปแล้วประมาณ 3-4 เราก็เลยเหลือมาเท่าที่เพื่อนๆเห็นกัน เดี๋ยวจะลองเป่าให้ฟังทุกเราเลย ให้เพื่อนๆช่วยกันฟังว่าเอ๊ะเสียงมันเป่าได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นขลุ่ยของฝากหรือว่าขลุ่ยของเล่นทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมลองทีละเราเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาตั้งแต่เรานี้เลยนะครับ ต้องขยับไมค์ออก เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันว่าเสียงเป็นยังไง อย่างเรานี้นี่เราใหญ่เราโตหน่อยเทียบกับเราที่ผม ให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมครับคนละไซส์ ไม้หนานะครับไม่ใช่ ไม้ไผ่ด้ามไม้กวาดทั่วไปนะครับคือขลุ่ยลักษณะนี้เนี่ยในแต่ละจังหวัดเนี่ยคุณภาพก็ ไม่เหมือนกันนะครับคุณภาพขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ ชาวบ้านในแต่ละพื้นที่เนี่ย มีความชำนาญในการทำขลุ่ยแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเรามาฟังว่าที่เพชรบุรีจะเป็นยังไง เสียงโตแล้วนี่เสียงโตนะครับ ประมาณนี้โอ้เรานี้ก็เสียงดี เดี๋ยวเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะจะได้ฟังทั่วถึงทุกๆเรานะครับ เรานี้จะเสียงออกแหบๆนิดนึงนะครับ เรานี่เสียงใส เรานี่เสียงโบราณ <laughs> เสียงออกโบราณโบราณนิดนึงนะครับ ผ่านไปละ4เราเดี๋ยวมาดูเราที่5กัน เสียงดีเสียงดีครับ ต่อไปจะเป็นชุดที่เราเล็กละอันนี้เราเล็ก เมื่อกี้เราใหญ่ อันนี้มาดูเราเล็กมากแต่เสียงเท่าๆกันนะครับ เป่าได้ทุกเราครับใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียว โอ้เรานี่เสียงโตมาก โอ้โห เรานี่เสียงดีมากนะครับ เอานี้เสียงดีมากเดี๋ยวผมขอ เก็บไว้คัดเลือกไว้ก่อน แยกไว้แยกไว้ เรานี้ก็เสียงดี เราหลังๆนี้รู้สึกว่าจะเสียงดีมากนะครับ เราเล็กๆเสียงดีมาก อันนี้เป็นไงเดี๋ยวลอง เสียงดีเสียงดี เราสุดท้าย อันนี้เราที่เอาไปโชว์ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดู โอเค ก็อย่าลืมนะครับใครที่ผ่านไปแถวเขาวัง เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านขายของฝาก ตรงทางขึ้นเขาวังด้านหลังนะครับย้ำว่าด้านหลังจะมีร้านขายของฝากลองเลือกเป่าเลือกหากันดูนะครับอาจจะมีบางเราเสียงดีเสียงไม่ดีแต่ว่าส่วนมากเป่าได้จริงทุกเรานะครับอย่างที่ผมคัดมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอติดตามใน EP ต่อไปว่าจะมารีวิวขลุ่ยอะไรเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเสียงขลุ่ยราคา30 บาทให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ